สวัสดีครับทุกท่านผมพรหมพงษ์ครับ วันนี้ขออนุญาตทุกท่านอีกทีหนึ่งนะครับ ขออนุญาต พาไปดูพระนอกตำราอีก องค์หนึ่งนะครับแต่เป็นองค์ที่ผมชอบมากด้วยส่วนตัวนะ พระนอกตำราเป็นพระ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเช่นเดียวกับคลิปก่อนหน้านะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วองค์นี้เป็นเนื้อไม้งิ้วดำแกะนะ พระนอกตำรา นอกตำราก็คือไม่มีในหนังสือแล้วก็ search หาใน Google ไม่มีนะฮะ ก็มีคำถามอีกเหมือนเดิมว่ารู้ได้ไงว่าเป็นหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะฮะ ผมก็ดูจากตอบคำเดิมก็คือ ดูจากศิลปะการแกะพิมพ์นะฮะ ศิลปะการแกะพิมพ์ ศิลปะการแกะพิมพ์แบบนี้จะปรากฏอยู่ที่ พระปิดตานะ ศิลปะแบบไหนที่จะปรากฏอยู่ในพระปิดตาก็คือการแกะพื้นหลังเป็นสองชั้นนะ การแกะพื้นหลังเป็นสองชั้นนะครับ เป็นพระ พิมพ์สมเด็จก็จริงครับแต่ว่า จะไม่มีเส้นซุ้มครอบแก้วแต่ว่าจะแกะพื้นหลังเป็นสองชั้นนะ พื้นหลังเป็นสองชั้นอย่างนี้ วิธีการแกะแบบนี้จะปรากฏอยู่ที่ พระปิดตาของหลวงปู่บุญ ที่เป็นพิมพ์มาตรฐานที่อยู่ในหนังสือรวมเล่มใหญ่นะ การแกะพิมพ์แบบนี้ ครับผม อีกอย่างหนึ่งก็จะมียันการจานยันด้วยมือ ที่ด้านหลัง ยันนี่จะ เป็นจุดชี้ชัดไม่ได้นะครับสำหรับคนที่จำลายมือท่านไม่ได้นะ จะเป็นจุดชี้ชัดไม่ได้สำหรับคนที่ จำลายมือท่านไม่ได้ จะชี้ชัดได้โดย จากคนที่จำลายมือท่านได้แค่นั้นเองนะ ครับผม ส่วนผมก็จำได้เป็นบาง ตัวอักขระยันบางองค์บางตัวนะ พอดีไม่แน่ใจว่าเห็นไหมอยู่อักขระ อยู่ใต้ฐานตรงนี้ครับ ผมจำคล้ายๆที่จะมีรอเรือสองตัว ที่เขียนคล้ายๆรอเรือสองตัวติดกันนะครับ แบบนั้นนะท่านจะจานแบบนั้นบ่อยนะ จะคล้ายๆรอเรือสองตัวแล้วก็จะมีขีดเชื่อมตรงกลางนะ ถ้าจะจานแบบนี้บ่อยไม่แน่ใจว่าองค์นี้เห็นไหม แต่มีครับองค์นี้มีรอยจาน ไม่แน่ใจเห็นเปล่านะ ครับผม การแกะพิมพ์องค์นี้เป็นศิลปะการแกะพิมพ์ที่งดงามมากนะครับ เป็นการแกะพิมพ์งดงามมาก เนื้อไม้งิ้วดำแกะ เนื้อไม้งิ้วดำนี่มีลักษณะแห้ง แห้ง แต่ดูด้วยตาเปล่าไม่แห้งนะครับ ดูด้วยตาเปล่า จะมีลักษณะคล้ายๆพวกอะไรพลาสติกอะไรประมาณนั้นนะ พวกพระเนื้อผง พวกพลาสติกอะไรประมาณนั้นนะ แต่ต้องเอากล้องส่องดูครับ เอากล้องส่องดู พระเนื้อไม้จะมีลักษณะที่แห้ง แห้งถึงยุคนะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว ตรงข้างนี้ก็จะมีรอยจานนะฮะ มีรอยจานแต่ไม่แน่ใจ จานเส้นเล็กมากนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหม ท่านจานในเส้นเล็กมาก ศิลปะการแกะพิมพ์งดงามสวยงาม แกะด้วยมือนะครับ แกะด้วยมือ สมัยโบราณแกะด้วยมือไม่ได้มีเครื่องแกะนะ ไม่ใช่แกะด้วยเครื่อง ครับผม ตามซอกตามอะไรก็จะเกิดเป็นร่องรอยในการเซาะ เนื้อไม้ออกให้เป็นองค์พระนะ พระนอกตำราครับ องค์นี้ไม่มีในหนังสือเล่มใหญ่นะครับ อาศัยดูศิลปะการแกะพิมพ์เอา แล้วก็ดูรอยจานของ หลวงพ่อแค่นั้น ผมจำตัวรอเรือสองตัวแล้วมีขีดได้นะก็เลย ฟันธงว่า หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว แล้วก็มีรอยจานเถาะยันเถาะอยู่ข้างหลังตรงนี้ เห็นเป็น ขนาดยันเถาะ องค์ใหญ่ๆก็ยังเห็นเรือนลางๆนะฮะ แต่รอยจานใต้นี้ก็ คือบางมากครับ รอยจานที่บางมาก แต่ก็ไม่ค่อยได้เห็น ไม่ค่อยเห็น ไม่แน่ใจเห็นไหม ครับก็วันนี้ก็ขออนุญาตอีกวันหนึ่งครับ มาเอาพระนอกตำรามาให้ดูกัน เป็นเนื้อพิเศษ เป็นเนื้อไม้งิ้วดำแกะของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับ ครับผม วันนี้พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ